ขนาดนี้ไม่ได้คิดเตรียมจะวางมืองานร้องเพลง
ไม่หรอกลูกไม่ เพราะว่าการกำกับภาพยนตร์ก็ยังคงทำปีละเรื่องสองเรื่องเหมือนเดิมงานคอนเสิร์ตยิ่งตอนนี้ยิ่งหนักเข้าไปกว่าเดิมอีกเพราะว่าตอนนี้ร้องในผับแล้วด้วย ใช่มีโชว์ในผับนี่ทุกวันนี้เป็นนักร้องผับนะ
ปรับตัวยังไงอะคะ
ไม่ปรับตัวยังไงคือพยายาม ให้คนมันเห็นว่าเรา สุขภาพดีอะ และที่สำคัญคือเด็กในผับร้องเพลงพี่เอกได้เนี่ยจะเช็ดแหวนเพชรจะน่นจะน่นจะนี่แบบหมากัดเอ่ยไม่อยากเอาเมียมาเลยนี่ คือเขาร้องในผับอะเราถึงวันนี้แล้วเหรอแล้วทำไมกูมาเข้าผับตอนอายุกู60วะ เด็กแบบสนุกสนานกันแล้วตอนนี้ผับทั่วภาคใต้ นี่วันมะรืนนี้ก็ไปอีก 2-3 ผับ หาดใหญ่สุราษฎร์ นคร
ก็คืองานในวงการยังรับแน่นๆเหมือนเดิมนะคะพี่เอก
รับนะครับยังรับสมัครเจ้าภาพเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมครับ
คือไม่มี
คือเมื่อก่อนไม่เอาเลยงานในผับเพราะว่าเราเป็นคนไม่กินเหล้าไงแล้วอยู่กับคนกินเหล้าแล้วมันแปลกๆ แต่ตอนนี้เมามึงอย่าเมาอะไรมึงเมาไปเลยลูกเมาเลยตามสบายกูก็ดีนะดำกูได้เห็นอะไรแปลกๆโอ้เป็นโลกทัศน์ใหม่เลยนะ ที่เมาแล้วก็เลื้อยอยู่ข้างตู้นะเป็นโลกทัศน์ใหม่เลยนะ
แต่พ่อเห็นลูกๆหลานๆเมา
อะไรใหม่ เอาเลยลูก
ให้เขาสนุกเนาะ
ให้เขาสนุกกันให้เขาคือไปในผับเนี่ยไม่ใช่มานั่งฟังธรรมะอยู่ แล้วทุกคนจะมันก็จะแบบ ใช่ไหมมันก็ผิดที่ผิดทางไหมล่ะ แล้วการแต่งตัวการกินการอะไรอยู่ในผับ การอยู่ในผับเนี่ยคลิปอะไรที่ออกมาบางทีมันก็มีดราม่านะแต่อย่าลืมนะว่าเขาไม่ได้ไปทำที่หน้าวัดพระธาตุ เขาอยู่ในผับ มันถูกที่ของเขา
แต่เป็นมิติใหม่นะพ่อที่พ่อแบบโอ้โหรุ่นนี้แล้วพ่อยังไปร้องเพลงในผับอ่ะโอ้โหแบบ
ปลื้มนะเอาจริงๆคือปลื้มใจมากขอบคุณมากนะลูกขอบคุณทุกจังหวัดเลยแหละที่ให้ไปที่ได้ไป
ค่ะ
แล้วจะทำให้ดีที่สุดนะลูกร้องเพลงก็จะร้องให้เพราะที่สุดนะครับนะขอฝากเนื้อฝากตัว
หลายคนทำธุรกิจมันต้องมีมูขอพรพ่อมีไหมคะ
จริงๆไม่เชื่อเลยนะ ไม่เชื่อเลยเชื่อต่อสิ่งที่ทำแล้วเชื่อต่อสิ่งสุขภาพที่ทำ หมายถึงว่า
ทางใต้นี่ไหว้มั้งไหมพ่อที่ดังๆ
อ่า
ไม่เคยไปนะ
ไม่มีขอไม่มีอะไร
ไม่
ไม่มีขอใดๆเลย
ก็แอบมีบ้างเล็กๆแค่อธิษฐานเอาว่าถ้าเราทำในสิ่งที่ดีแล้ว มันส่งผลให้สุขภาพของคนอื่นมันดีด้วยอ่ะก็ขอให้เราสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่า ไปตั้งหัวหมูหนึ่งธูป3 ดอกแล้วขอก็10 ล้านนะพี่ว่าไม่คุ้มนะ เจ้านั่นแหละไม่เข้าท่า นี่อย่าให้อย่างเงี้ยไม่รู้สิกูไม่เคยคิดเรื่องแบบนี้พี่อ่ะพ่อ เป็นมโนราอยู่แล้วไงลูก พ่อเป็นหนังตะลุงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ก็ต้องอยู่กับพ่อแล้วที่บ้านพ่อก็มีหิ้งใหญ่มี3 หิ้งเนี่ยเป็นเรือนไทยใหญ่ๆเลยสำหรับตาหลวงสำหรับปู่ย่าตายายจะอยู่อ่ะ ใช่อยู่ไหว้ทุกวันอยู่แล้วไงลูก ไหว้ทุกวันอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ครูโนราถ้าเราไม่บอกแล้วท่านทำให้ขายไม่ได้เหรอไม่ใช่ท่านมั้ง ท่านคงไม่ทำอย่างนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ สิ่งที่มันเป็นความจริงสิ่งที่มันเป็นของที่ดีสิ่งที่มันเป็น จับต้องได้เพราะว่าน่าจะถูกต้องที่สุดแล้วมั้งลูก
เรียกว่าคือใช้อธิษฐานจิตเอา
ลงมือสู้เถอะลูก ลงมือสู้พระพุทธรูปทุกองค์ไม่มีองค์ไหนศักดิ์สิทธิ์ เชื่อเถอะเป็นเครื่องสักการะ แต่ศักดิ์สิทธิ์มันเป็นเครื่อง เขาเรียกอะไรอ่ะทนุบำรุงยึดเหนี่ยวใจ อ้าวถ้าคิดอย่างนี้ถ้างั้นก็ไม่ต้องเอาพระบวชที่เอาจีวรไปไหว้ตรงไหนก็ได้ไปคลุมตอไหนก็ได้แล้วไหว้คิดว่าไหว้ผ้าเหลืองไม่ถูกลูก ดูแลที่การปฏิบัติ ผมว่าทุกอย่างมันมีเหตุและมีผลในตัวของมัน ขอให้ทำให้จริงสู้ให้จริง อย่าถอย แล้วก็ คิดแต่สิ่งที่ดีๆ